ไอ้ดูดูนะถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
พี่
เฮ้ย เฮ้ยจับตัวผมไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
คุณ
พี่พี่ศิระ
เฮ้ยคุณเป็นนักเลงไม่เอา
พี่ศิระด่าผม
ด่าตรงไหนเฮ้ย
เฮ้ย
นี่สภานะครับ
เขาด่าผม
ท่านผู้สสผู้ทรงเกียรติรปภตำรวจมาหน่อย
ไม่ด่าผมเหรอ
ตำรวจมาหน่อย ตำรวจมาหน่อยเร็วมาจับอันธพาลหน่อย นี่ตำรวจไหมตำรวจไหมจับอันธพาลหน่อย มา มาเร็ว จับอันธพาลหน่อย มา
เอาจับดิ
นะ นี่แหละครับผู้แทนผู้ทรงเกียรติ มาหาเรื่อง นี่สภานะ สภานะ รีบจับภาพไปนะว่า ถึงประธานชวนนะว่านี่คือฟ้องประชาชน ฟ้องคนทั้งประเทศนะครับสสก็ทำอย่างนี้
ทำไมเวลาพูดไม่คิด
คิดแล้ว
ทำไมเวลาพูดไม่คิด
คิดแล้วคิดแล้ว
ทำไมเวลาพูดไม่คิด
คิดแล้ว ดูนะครับอ่ะดู
อ่าทำ ไม่ทำไมเวลาทำไมเวลาพูดไม่คิด
บังไป บังไปทำหน้าที่คุณ
ทำไมเวลาพูดไม่คิด
ทำหน้าที่คุณไป
ใครเป็นคนเริ่ม
เอาเถอะ
ใครเป็นคนเริ่ม
ไม่ต้องมาพูดกับผม
ใครเป็นคนเริ่ม
ไม่ต้องมาพูดกับผม จับภาพไว้ใครหาเรื่องใคร นะจับภาพไว้ เอาตำรวจนะ เอาแล้วก็ถ่ายถ่ายรูปแล้วก็รายงานประธานชวนนะ ประชาชนเห็นไหมว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นกับสภาผู้แทนราษฎร นะประธานรัฐสภาประธานต้องรับผิดชอบนะครับมีการ เดินเข้ามาก่อกวนนะ เดินเข้ามาหาเรื่องผมนะ สังคมดูนะ ผมมาจากการเลือกตั้ง นะ ผมใช้วาจาสุภาพนะ นะครับผมไม่เป็นนักเลง ผมวันทุกวันผมทำงานให้ประชาชน พยุงความยุติธรรมแก้ปัญหาให้ประชาชนทุกวัน นะผลงานผมออกไป อย่างชัดเจน มากกว่าคณะอื่นด้วยซ้ำ นะ และ ผมเนี่ยตั้งใจจะมาเป็นผู้แทนราษฎร ไม่ได้ต้องการมาเป็นนักเลงที่นี่ไม่ต้องการมา มาก่อกวนใครนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมให้สังคมดูให้ให้ประชาชนดูนะครับ นะ ต่อไปนี้การเดินเข้าออกสภา ต้องดูแลความปลอดภัยกันขนาดไหนผมเป็นผู้แทนราษฎรผมโดนตามรังควานโดนคุกคาม นะ
ก็มองหน้าเฉย
นะคุกคาม นี่คือการคุกคามการทำหน้าที่ของ ผู้แทนราษฎรในรัฐสภา นะครับและประชาชนจะพึ่งหวัง กับสภาผู้แทนราษฎรได้ยังไง นะครับหน้าที่คนมาร้องเรียนให้ผมแก้ปัญหาเต็มไปหมดนะครับแต่มีคนมาคุกคามผม นะครับพฤติกรรมอย่างนี้ ท่านประธานชวนต้องรับผิดชอบ ท่านประธานชวนต้องลงมาดูนะครับ